Birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you.
ปรบมือก่อนเอามาเป่าเค้ก
อ่ะเป่าเค้กค่ะ
เป่าก่อนค่ะอย่าเพิ่งกิน เป่าก่อนอย่าเพิ่งชิมค่ะ โอ้ยเจ้าของวันเกิดแม้เค้กยังไม่เป่าเลย เป่าก่อนลูก เป่าเค้กก่อน อันฟาเป่าเค้กก่อนค่อยกินค่ะ
เป่ายังไงคะ
อ่ะเป่ายังไง เป่ายังไง อย่าไปจับเป่าก่อน เป่าก่อน
ผู้ผู้
อ่ะเป่าก่อนเป่ายังไง เป่ายังไงคะ เป่าก่อนค่อยกินทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เอาเป่าก่อนเป่าก่อน To you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. อ่ะเป่าทีนี้เป่า เป่า เป่าให้มันดับ เป่าอีก อย่าจับมันจะร้อน เป่า เออเก่งจังเลย
เอา
ทำอะไร